สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็อยู่แถวๆบริเวณสถานีรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับ สถานีวงเวียนใหญ่นะครับ ต้นทางก็จากปทุมวันนะครับ จะไปที่จุดหมายปลายทางบางหว้านะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับทางเดินที่จะไปสถานีรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับสายสีเขียวเข้มนะครับ ซึ่ง ต้นทางก็มาจาก สถานีปทุมวันนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ วิ่งมา เนี่ยนะครับศาลาแดงมาเนี่ยนะครับ ยานนาวานะครับแล้วก็ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาฝั่งธนบุรีนะครับ นี่เป็นสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ ปลายทางก็คือ สถานีบางหว้านะครับที่กำลังจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับไปทางสาทรนั่นแหละครับ นั่นแหละครับป้ายสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ บี ที เอส นะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับสายสีเขียวเข้มนะครับ สถานีแรกฝั่งธนบุรีนะครับ นะครับนี่คือป้ายตารางการเดินรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับนี่นะครับคือสายสีเขียวเข้มนะครับจากสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ไปสุดสายที่บางหว้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีวงเวียนใหญ่นะครับ ค่าบริการก็สิบห้าบาทนะครับไปวกไป จากวงเวียนใหญ่ไปบางหว้านะครับ นะครับไปไปบางหว้านะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนสถานีแล้วนะครับสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะไปสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันนั่นแหละครับ สายสีเขียวเข้มนะครับ มาจากสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็มาจากปทุมวันนะครับจะไปบางหว้านะครับ นะครับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับสถานีบางหว้านะครับ ครับนี่ก็เป็นสถานีปลายทางนะครับของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับบางหว้านะครับ ผู้โดยสารก็สามารถจะต่อ ไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้นะครับ รถไฟฟ้ามหานครครับสายสีน้ำเงินนะครับ ที่สถานีบางหว้าเนี่ยนะครับ นะครับสถานีบางหว้านะครับ สถานีปลายทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับ จากปทุมวันนะครับ นะครับบรรยากาศของสถานีบางหว่านะครับ สถานี จากปลายทางจากปทุมวันนะครับ สถานีปลายทางบางหว่านะครับ ครับนั่นก็คือการเดินทางไปสถานีปลายทางนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับ บี ที เอส นะครับจากสถานีวงเวียนใหญ่นะครับไปสถานีบางหว่า ภาษีเจริญนะครับ กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ จาก ต้นทางนะครับ สถานีปทุมวันกรุงเทพมหานครนะครับ ไปที่สถานีบางหว่า เขตภาษีเจริญนะครับฝั่งธนบุรีนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ